بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับบทเรียนในค่ำคืนนี้เป็นหะดีษบทที่31นะครับ ซึ่งเป็นหะดีษของท่านอบิลอับบาสซะฮลอิบนุซะอดินอัสซาอิดีรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่า جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال มีผู้ชายคนหนึ่งมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและได้กล่าวกับท่านรอซูลบอกว่ายารอซูลัลลอฮ์ดุลละนีอะลาอามัลินอิซาอามินตุฮุอะฮับบะนิลลาฮ์วะอะฮับบะนินนาสท่านรอซูลครับสอนฉันสักเรื่องหนึ่งได้ไหมซึ่งเป็นการงานที่หากว่าฉันทำแล้วจะทำให้อัลลอฮ์ตะอาลารักฉัน และมนุษย์ก็รักฉันด้วยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงตอบชายคนนั้นบอกว่าอิซฮัดฟิดดุนยายุฮิบบุกัลลอฮ์ วะซฮัดฟีมาอินดันนาสยุฮิบบุกันนาสท่านรอซูลจึงสอนบอกว่า เจ้าจงใช้ชีวิตในดุนยานี้อย่างสมถะ และอัลลอฮ์ตะอาลาจะรักเจ้าและเจ้าจงสมถะในสิ่งที่ผู้อื่นเขามีหมายความว่าเจ้าอย่าได้ละโมบอย่าได้อยากมีของคนอื่นหรืออยากจะเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองหากว่าเจ้าทำเช่นนั้นได้ผู้คนก็จะรักเจ้า คราวนี้ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับในหะดีษบทนี้นะครับเชคอับดุลมุฮซินอัลอับบาดฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านอธิบายบอกว่าในหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ทำให้เรารู้ถึงความมุ่งมั่นของบรรดาซอฮาบะห์อีก เราเรียนกันมาหลายต่อหลายหะดีษแล้วเนี่ย เชคก็อธิบายในลักษณะเดียวกันว่าหะดีษเหล่านี้ทำให้เรารู้ถึงความอยากรู้ของบรรดาซอฮาบะห์ หลายต่อหลายบทด้วยกันที่บรรดาซอฮาบะห์ถามคำถามจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และการที่บรรดาซอฮาบะห์ถามคำถามเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ยืนยันและบอกให้รู้ถึงความมุ่งมั่นของบรรดาซอฮาบะห์ในการที่บรรดาซอฮาบะห์เหล่านั้นอยากที่จะรู้ในเรื่องที่ดีงามเพราะเหตุนี้เราไม่ต้องแปลกใจว่าเรื่องที่ดีงามที่บรรดาซอฮาบะห์รู้ท่านก็จะเป็นคนกลุ่มแรกๆที่เร่งรีบในการกระทำคุณงามความดีเหล่านั้นดังที่เราเห็นในหะดีษบทนี้นี่เองที่ซอฮาบะห์อยากจะรู้ถึงสิ่งที่จะทำไปแล้วเนี่ยจะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักท่านและมนุษย์ก็รักด้วยจึงถามคำถามในลักษณะดังกล่าวประการที่สอง ประโยคที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวบอกว่าอิซฮัดฟิดดุนยายุฮิบบุกัลลอฮ์ นะครับจงใช้ชีวิตอย่างสมถะแล้วอัลลอฮฺตะอาลาจะรักเจ้าเนี่ยในที่นี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายและบอกให้เรารู้ว่าการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรักบ่าวของพระองค์ในดุนยานี้นะก็ด้วยกับการที่บ่าวคนนั้นจะต้องมีความสมถะ และความสมถะคืออะไรพี่น้องท่านอบูสุไลมานอัดดารอนีท่านเป็นหนึ่งในบรรดาอะอิมมะในยุคสมัยซะลัฟเนี่ยท่านตายในปีที่215นะครับท่านกล่าวบอกว่าคำว่าซุฮดุนใช่ไหมครับเราเรียกติดปากว่าคน ซาฮิดเนี่ยคนสมถะเนี่ยคือใครพี่น้องคือการที่คนคนหนึ่งตัรกุลอินซานุกุลละมายุชกิลุฮูอานิลลาห์หมายความว่าอะไรหมายความว่าสมถะนั้นคือการที่มนุษย์จะต้องละทิ้งทุกสิ่งที่ทำไปแล้วจะทำให้คนคนนั้นห่างไกลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการงานใดก็ตามหากว่าเราทำไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราห่างไกลจากอัลลอฮ์เมื่อเราละทิ้งการงานนั้นแปลว่าเราเป็นคนที่สมถะ คนสมถะไม่ได้แปลว่าเลือกใส่เสื้อผ้าเก่าๆแล้วบอกว่าฉันคือคนสมถะไม่ใช่พี่น้องสมถะท่านอิหม่ามอิบนุลกอยยิมได้อธิบายไว้อีกความหมายหนึ่งซึ่งมีความหมายที่ใกล้เคียงท่านกล่าวว่าอะไรพี่น้องท่านบอกอัซซุฮดุ ตัรกุมาลายันฟะอุฟิลอาคิเราะห์อิบนุลกอยยิมเราะฮิมะฮุลลอฮ์กล่าวบอกว่าความสมถะคือการที่เราเนี่ยละทิ้งสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์แก่เราในโลกอาคิเราะห์แปลว่าการงานใดก็ตามที่หากว่าเราทำไปแล้วนะเวลาเนี่ยในดุนยาเนี่ยถึงแม้ว่าการงานนั้นจะเป็นเรื่องมูบาห์ก็ตามเป็นเรื่องที่ศาสนาอนุญาตให้ทำ แต่หากว่าเราทำไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์แก่เราในโลกหน้าเราไม่ทำนั่นคือคนซาฮิดนั่นคือคนสมถะในดุนยานั่นคือคนที่ไม่ยึดติดกับดุนยาเช่นอะไรพี่น้องการกินเป็นอะไรมูบาห์ใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าเรากินมากล่ะ เกิดประโยชน์แก่เราในโลกหน้าไหมกินน้อยๆแต่พอดีเนี่ยช่วยรักษาร่างกายของเราทำให้เรามีเรี่ยวแรงมีกำลังในการทำความดีทำอิบาดะห์แต่หากว่ากินมากเกิดประโยชน์ไหมไม่เกิดประโยชน์ฉะนั้นคนซาฮิดเนี่ยคนที่เขาเคร่งครัดในศาสนาเนี่ยเขาจะไม่กินมากเพราะอะไรเพราะเรื่องนี้คือเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์ในโลกอาคิเราะห์กินมากอาจจะทำให้เราลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากินมากอิ่มมากก็นอนมากลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเราก็คือการที่เราละทิ้งสิ่งที่ทำไปแล้วจะทำให้เราห่างไกลอัลลอฮฺสิ่งที่ทำไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์แก่เราในโลกหน้านั่นเองอีกประการหนึ่งประการที่3เชคบอกว่าในประโยคที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวบอกว่าวัซฮัดฟีมาอินดันนัสยุฮิบบุกันนัสแปลว่าเราเนี่ย เมื่อเห็นคนเขามีอะไรเนี่ย ใช่ไหมอย่าไปอยากได้ของเขา อย่าไปอยากได้ของเขานั่นคือการสมถะพอเพียงพอใจในสิ่งที่ตนมีแต่ถ้าหากว่าเห็นคนมีเราอยากได้ไปเที่ยวไปขอนู่นขอนี่เนี่ยนั่นจะทำให้คนไม่ชอบ พระซูลจึงสอนบอกว่าเมื่อเรามีอะไรแล้วเราพอเพียงพอใจยินยอมสมถะในสิ่งที่เรามีเนี่ย โดยที่ไม่ไปอยากได้ของคนนู้นคนนี้เนี่ยการกระทำแบบนี้จะทำให้มนุษย์รักเราโดยที่เชคอธิบายบอกอะไรพี่น้องเชคบอกว่าเพราะโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย มนุษย์เนี่ย มักจะหวงแหนทรัพย์สินและสิ่งที่ตนมีใช่ไหมมนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องปกติเขามีอะไรในชีวิตพี่น้องเขามักจะหวงแหนใช่ไหมครับและโดยส่วนใหญ่ของมนุษย์แล้วเนี่ยเวลารักอะไรแล้วจะกอดเอาไว้เนี่ยจะจับเอาไว้ให้แน่นเลยโดยที่ไม่อยากจะแบ่งปันให้ผู้ใดนะนี่คือลักษณะของมนุษย์โดยทั่วไปใช่ไหมครับอัลลอฮฺตะอาลาจึงสั่งในกุรอานบอกว่าฟัตตะกุลลอฮะมัสตะตออะตุมดังนั้นพวกเจ้าจงยำเกรงอัลลอฮ์ มัสตอตุมแปลว่า ตามที่พวกเจ้าสามารถกระทำได้ดีที่สุด ทำได้ดีแค่ไหนเนี่ยยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆใช่ไหมครับวัสมะอูวะอะตีอูวะอันฟิกูค็อยรอนลิอันฟุซิกุมและพวกเจ้าก็จะต้องเชื่อฟังพระองค์ปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์และพวกเจ้าก็บริจาคในสิ่งที่ดีงามเพื่อตัวของพวกเจ้า เราสั่งแบบนี้ใช่ไหมและพระองค์ก็บอกว่ามัยยูกะชุฮะนัฟซิฮิฟะอูลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนและผู้ใดก็ตามที่ได้รับการปกป้องให้รอดพ้นจากความตระหนี่ของเขาเองเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยมนุษย์เนี่ยปกติแล้วมีความตระหนี่มีความหวงแหนในทรัพย์สินแต่อัลลอฮฺตะอาลาใช้ให้เราบริจาคใครก็ตามที่เขาบริจาคสิ่งที่ดีไปเนี่ยนั่นแปลว่าคนคนนั้นได้รับการปกป้องให้พ้นจากความตระหนี่ถ้าไม่บริจาคแปลว่าคนคนนั้นยังมีความตระหนี่อยู่แต่ถ้าหากว่าเขาบริจาคไปเมื่อไหร่แปลว่าคนคนนั้นได้รับการปกป้องให้ปลอดภัยรอดพ้นจากความตระหนี่ใช่ไหมนั่นหมายความว่าการทำความดีของเราเนี่ยหรือการบริจาคของเราก็ดีเนี่ยนั่นเป็นความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะอัลลอฮฺจึงบอกว่า วะมัยยูกะชุฮะนัฟซิและคนที่ทำเช่นนั้นได้เป็นยังไงพี่น้องฟาอูลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนชนเหล่านั้นแหละพวกเขาคือบรรดาผู้ที่ได้รับความสำเร็จได้รับชัยชนะและเชคก็บอกว่าฉะนั้นเราไม่ต้องแปลกใจหรอกเพราะมนุษย์โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเขาไม่ชอบคนที่ละโมบ มนุษย์โดยทั่วไปเนี่ยเขาไม่ชอบคนที่อยากได้ของคนโน้นคนนี้หรืออยากได้ของของเราเนี่ยใครที่เที่ยวชอบมาขอใช่ไหมครับเดี๋ยวขอเงินขอทองขอการช่วยเหลือขอการสนับสนุนใช่ไหมครับคนแบบนี้เนี่ยมนุษย์ทั่วไปไม่ชอบหรอกเดี๋ยวขออีกแล้วเช้าขอเย็นขอเดี๋ยวผ่านไปอาทิตย์หนึ่งขออีกแล้วเนี่ยเราชอบไหม มนุษย์ทั่วไปไม่ชอบนี่คือลักษณะโดยทั่วไปดังนั้น การที่คนคนหนึ่งหรือเราเนี่ย ไม่ชอบขอ ไม่รุ่มร่ามไม่เที่ยวไปพึ่งคนโน้นทีไม่พึ่งคนนี้ทีเนี่ยพอเพียงในสิ่งที่ตนมี สมถะในสิ่งที่ตนมีถามว่าคนทั่วไปชอบไหม เขาชอบเขาอยากอยู่กับเรามาชาอัลลอฮ์คนนี้มันอยู่กับมันมามันไม่เคยยกมือไม่เคยขอนั่นขอนี่ไม่เคยเลยมนุษย์ชอบพี่น้องคนแบบนี้แต่ใครลองสิพี่น้องเช้าขอแล้วพรุ่งนี้ขออีกแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งขออีกแล้วเดือนอีกผ่านไปอีกเดือนหนึ่งขออีกแล้วคนเห็นก็ขยาดแม่เจอหน้ามันไม่รู้มันจะขออะไรอีกใช่ไหมแสดงว่านี่คือลักษณะโดยทั่วไปของมนุษย์เราจึงบอกว่าให้เราพอเพียงในสิ่งที่เรามีอย่าไปอยากได้ของคนนั้นอย่าไปขอคนนี้เพราะหากว่าเราทำแบบนั้นมนุษย์ไม่ชอบแต่หากว่าเราละทิ้งการกระทำเช่นนี้มนุษย์จะรักเราฉะนั้นนี่แหละเป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราไว้ในหะดีษบทนี้และในตอนท้ายเชคอับดุลมุฮซินท่านอธิบายต่อบอกว่าและประโยชน์ที่เราได้รับจากหะดีษบทนี้มีดังต่อไปนี้ประการที่หนึ่ง حرص الصحابة على ما يجلب عليهم محبة الله ومحبة الناس ในหะดีษบทนี้ทำให้เรารู้ถึงความพยายามของบรรดาซอฮาบะห์บรรดาซอฮาบะห์อยากที่จะรู้อยากที่จะแสวงหาอยากที่จะทำในสิ่งที่ทำไปแล้วทำให้อัลลอฮ์รักและทำไปแล้วมนุษย์ก็รักด้วยเช่นกันประการที่สองอิษบาตุซิฟะตินมะฮับบะติลิลลาฮิอัซซะวะญัลละในหะดีษบทนี้ยืนยันว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงรักบ่าวของพระองค์รักเมื่อไรเมื่อบ่าวของพระองค์ปฏิบัติตามในสิ่งที่พระองค์สั่งใช้เมื่อบ่าวของพระองค์กระทำในสิ่งที่พระองค์สั่งใช้นั่นแหละจะทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเรานั่นเองประการที่สามอันนัลค็อยรอลิลอับดิฟีมะฮับบะติลลาฮิอียาฮูในหะดีษบทนี้ทำให้เรารู้ว่าความดีงามที่เราได้รับนั้น ขึ้นอยู่กับความรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อเราแปลว่ายิ่งทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเรามากเพียงใดเนี่ยเรายิ่งจะได้รับในสิ่งที่ดีงามมากยิ่งเพียงนั้นประการที่สี่อันนะมิมมายัจลิบุมะฮับบะตัลลอฮิอัซซุฮดะฟิดดุนยาหนึ่งในสิ่งที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักเราก็คือการที่เราจะต้องไม่ยึดติดไม่หลงไหลกับดุนยาและละทิ้งสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์แก่เราในโลกอาคิเราะห์ออกห่างจากสิ่งที่ทำไปแล้วจะทำให้เราลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือห่างไกลจากพระองค์ถึงแม้ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่ศาสนาอนุญาตก็ตามเพราะสิ่งเหล่านี้เมื่อทำไปแล้วไม่เกิดประโยชน์เราจะทำทำไมพี่น้องประการที่5ประการสุดท้ายอันนะซุฮดันมารอิฟีมาฟีไอดินนาสซะบะบุนฟีมะฮับบะติฮิมอียาฟะยุฮัศซิลุค็อยเราะฮุมวะยัสลัมุมินชัรริฮิมนะครับเชฟบอกว่าการที่เรานั้น ไม่อยากมีไม่อยากได้ไม่อยากไปขอคนนู้นไม่ขอคนนี้นะแปลว่าพอเพียงในสิ่งที่เรามีนะนั่นเป็นสาเหตุที่จะทำให้ผู้คนเนี่ยให้มนุษย์เนี่ยรักเราและเมื่อมนุษย์รักเราแล้วเราก็จะได้รับความดีงามจากมนุษย์และเมื่อนั้นเราก็จะปลอดภัยจากความชั่วร้ายจากมนุษย์ด้วยกันนั่นเองฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับอันนี้เป็นหะดีษที่มีความสำคัญเป็นหะดีษที่เราทุกคนจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในดุนยานี้ก็ด้วยกับหะดีษบทนี้ถึงจะทำให้เรานั้นได้รับความรักจากอัลลอฮ์และในเวลาเดียวกันก็จะได้รับความรักจากมนุษย์ด้วยกันศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม